สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ Navara MC นะคะ รุ่น SL นะคะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ มาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าแบบใหม่ค่ะ แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ด้วยนะคะ ออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ดูดุดัน แล้วก็ดูสวยมากขึ้นนะคะ มีช่องระบายอากาศที่มากขึ้นด้วย ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีค่ะ ในส่วนของล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 16 นะคะ มีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้นะคะ กระจกมองข้างกับด้ามมือจับจะเป็นสีดำด้านค่ะ มาชมภายในกันนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าแบบใหม่นะคะ ก็เพิ่มในส่วนของความโอบกระชับได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยค่ะ พวงมาลัยก็ออกแบบใหม่นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบใหม่ ก็คือมีขนาดใหญ่ขึ้น จับกระชับมากขึ้นนะคะ เรือนไมล์ด้านหน้านะคะ ก็ มีจอที่บอกข้อมูลรถ แสดงข้อมูลรถด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของวิทยุนะคะ ก็เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ เป็นทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ค่ะ ในส่วนของลำโพงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีลำโพงให้ 4 จุดนะคะ ซึ่งต่างจากรุ่น S นะคะ รุ่น S จะมีให้ 2 จุดค่ะ แล้วก็มาในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เป็นจุดต่างสำหรับรุ่นนี้กับรุ่น S นะคะ ก็คือมีตัวไล่ฝ้าให้นะคะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีล็อกประตูออโต้ตามความเร็วรถให้ด้วยนะคะ ซึ่งต่างจากรุ่น S ซึ่งรุ่น S จะไม่มีค่ะ นี่ค่ะ ความกว้างขวางภายในของคันนี้นะคะ มาชมกัน แล้วก็กุญแจนะคะสำหรับกุญแจจะให้เป็นกุญแจรีโมททั้ง2ดอกแบบนี้เลยนะคะ ไปชมด้านหลังกันค่ะ ภายในกระบะด้านหลังนะคะ จะมีจุดยึดสัมภาระให้นะคะ ทั้งหมด 4 จุดออกแบบให้ ต่ำลงกว่าเดิมนะคะ ก็คือมีความสูงที่ต่ำลงกว่าเดิม เวลาที่เราขนของที่มีระดับความสูงไม่สูงมากนะคะ ก็จะสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย กันรอยกันกระแทกได้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ NissanNavara SL รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้เป็นจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ที่ดาว 29,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 095-642-9425 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเบนจะขึ้นเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใน YouTube ให้เบนด้วยนะคะ พิมพ์คำว่าเบญนิสสันก็หาเจอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ